มื้อนี้มาตามพ่ออวนเพิ่นมาหาปลาอยู่เขื่อนวังลิ้นฟ้า พอดีได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าบั้งไฟตกลงมาเป็นตัวเลข จะเป็นเลขตัวใดลองไปติดตามพ่ออวนได้เลยค่ะ
เรากำลังเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเป็นเลขเกียรติเพิ่นว่านะครับ
ที่
อืม
อยู่จังซี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นนะครับ
อ๋อตัวนี้ก็งอลองงอกคือเลขเจ็ดนี่คือหยังงี้ดิดินี่
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็อยืนซี่เลยนี่
อืม
อืม
สิตีว่าจังไหน
อืม
กันตีเลขอะ
หางตั้งตรงๆเนาะว่า
ครับอยู่แบบนี้เลย
วัดตัวนั้นเป็นเลขเกียรติเลยมาพอเห็นที่แรง
เออ ตัวนี้มันจะขึ้นแจงงอลองงอกจังซี่
เอาเอามาเว้าสู่ฟังหน่อยพอขึ้นมาเว้าสู่ฟังโลดมา
มาพี่บัตรนี่
เอาเอาบ่แบงดอกมันมันอยู่เลิกมันแข็งมาซั่นนี่พอว่าเพิ่นว่าบังไฟตกลงมาเด้อพี่น้องนะครับ
แกนตีแกน
เห็นเป็นตัวเลขเพิ่นว่าตัวใดเดี๋ยวลองสอบถามพอเบิ่งเนาะลองมาสัมผัสเราเบิ่งก่อน
ตกลงมาน่ะเป็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอยู่นำกันเลย
ว่ากันตีเลขกับพระเฒ่าพอญิศาสตร์นะว่าสิบ่เจ็ดหนึ่งศูนย์หรือสิหนึ่งศูนย์เจ็ดไปเพิ่นไล่ไปดอก
อืม
โอ้
เท่านั้นก็ได้
เดี๋ยวพอขึ้นมานะครับไปสัมผัสเบิ่งเนาะ
บั้งไฟล้าน
มันก็ไปไปว่ามันสิเอาขึ้นได้ก็ก็ไปคุ้ม
เอาขึ้นมาพี่ละพอขึ้นมาสัมผัสนั่นเป็นจังได
ที่สนมดึงมันก็เลยโงยลงพุ่นบัดเงือดงัดขึ้นมันบ่ขึ้นให้ที่ละบาด
ให้ลูกหลานถามเนี่ย อืม อืมว่าเห็นแล้วเนาะ
จมเลย
เอาพอยังก็พออ้วนเนาะ
พ่ออ้วน
พออ้วนนะครับเพิ่นมานอนอยู่ฟังเคียนเนาะหาอยู่หากินเนาะนะครับ
อันนี้นะบังไฟนั่นไหมอยู่ภูมินั่นไหมข่อยใส่ไว้กระตกนี่
เพิ่นก็ อืม
ห่างอย่างหลายก็หาว่านั่นเด้อ
มันตกอยู่รอพอแล้ววะ
เออใส่รอบอยู่หันแหละ
ใกล้ๆหาว่าวันนี้แล้วว่ะ
เอามานี่พอมานี่มานี่เด้อมานี่มาพอพี่
เออนั่นก็ยืนอยู่หัน
เอ๊ะเก็บมัน
พญศาสตร์
จะมันตกใส่คน
เก็บมันตกใส่ก้นเนาะ
โอ
โอ้
้
ว่าไง
บ่เป็นหยังนะ
เออว่าเป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังนะ
เอามามาสัมภาษณ์จักหน่อยหน่อยหนูไอ้ผู้หูเห็น
โอ้ยไปสัมภาษณ์จั่งใดอยู่บอกคนนี้เจ้า
เอามาเดี๋ยวมาบอกกันเรียนนี่แหละ
ว่าถามซื้อถามนี่
สัมภาษณ์เล่นซื่อๆแหมตา
เออมาบอกกันคุยสู่ฟังเนี่ย
ฮะ
อยู่ห่างห่างจากเจ้าหลายปานใดต่อมันลง
นี่ไหม เจ้าว่าสิจักว่าบ่เกินหาว่าวะ
โอ้ บ่เกินหาว่า
เออนั่นน่ะกับหลักลงคนก็อยู่หันรอบก็อยู่หันแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
เมื่อ เมื่อตื่นเสียงหลงหมดทีเดียวนี่
ว้ายจนหลงเท่านั้นจนหดพุ่นแล้วนั่น
อืมลงข่าวพอเล่นมาบังไฟล้านมาเนี่ย
บังไฟล้านแล้ววะ
แม่บั้งไฟล้าน
มันตอนตกมันเป็นเลยพอความง้อมันพอว่าเป็นเลข
มันสิตั้งคอมออยู่งอเคียงคือเลขเจ็ดนี่ตัวตัวบัง
ตัวบังมันวะ
ตัวหางมันก็เทียงสิลีอยู่หั่นน่ะ
เป็นเลขหนึ่ง
จักแล้วก็ตีว่าจังไสว่าเลขหนึ่ง
อืม
หนึ่งเจ็ดเลย
โน่นน่ะ อืม
มันมันตั้งแบบนี้เนาะสมมติว่ามันตั้งตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ว่างสิ
หัวบางหมองมันหักอยู่เดี๋ยวนี้ละมันถึงเอ่อทางนั้นมันก็เป็นหัวเลขเจ็ดอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าแม่นงัดขึ้นเที่ยงเที่ยงๆนี่ มันคือเลขเจ็ดโลดนะ
โอ้
ตอนบอตอนมันลดใส่พอหน่อยพอเห็นเป็นเลขเจ็ดอยู่แม่นบ่
เออ
อันนี้พอได้ไปคุ้มเอาออกซื่อบ่
เออก็ว่าสิดึงขึ้นมาข้างไว้ทั้งปีให้คนเบิ่งอะนะ
ครับ
เออ
มันก็ได้บ่ติ่งอะมันเลยล้มเลยตัว
โอ้
จังได
เอาไงเห็นลำเนี่ยเป็นเลขเจ็ดเลยบ่เด้พอก็สิเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะ
โอ้หายากอยู่เด่นผู้อันมีชีวิตพอเงินล้านนี่มันง่ายอยู่ แต่ผู้มีชีวิตพออัน
อาจจะ
บั้งไฟล้านนี่ติ
เขียวเท่านั้นก็จนนอนเสียวอยู่บ่เท่า
เกือบเนาะ อืม
เราย้าน
อืมเราก็ตื่นนำแหล้วเนาะ
ย้านนั่นนะ บั้งไฟล้านมันดังแรง
เออเราก็ยืนอยู่หม้องผ้าเขียวๆนั่นล่ะนะ
แล้วยามมันถือคน
มันดังแรงเลยเด้บั้งไฟล้าน
เออมันวืดวืดมันก็จังซี่ละมันก็เหลียวเห็นเหมือนเนาะ
ตาย้าน
แนมมือเนาะ
เออก็ยืนอยู่ในน้ำน้ำก็เพียงนี่
เออเออ
มาแล้วมาแล้วก็กลายไปพุ่นดิ
เออ
จังไดแงงับลงนี่แหม
ทางพอเลยนะ
เออ
แม่วัน
เดี๋ยวเบิ่งมัน
มันมันโง่ขึ้นน้ำร่มตัวนี้
อ๋อ ตอนมันขึ้นตอนมันอยู่ทางฟ้าเราแหงนเบิ่งอยู่
มันขึ้นมันมันหมุนเนี่ย
โอ
มันหมุ้นกว้างๆนะบัดมันสิลงมันเอาหางลงเลย มันบ่ได้เอาหัวลง
โอ
หาง้จักกี่ดีเป็นเลขเจ็ดพ่อว่อเลยเนี่ย
พอหางจักตึบแล้วมันก็ขาดออกจากกัน ตัวหนึ่งเป็น
ตัวนี้มันสิออกแบบใดเนี่ยหางตัวนี้
เลขหนึ่ง
มันจังไปสักแกงหัน
หาง หางมันตั้งตรงเลยเนาะวะมือแรกอะ
ตรงเลยแต่ตัวมันสักอยู่ดินนี่ไปงัดเบิ่งเวียงว่าติงเลยตัวนี้นะ
อื ม ครับ แต่ว่าอันตัว
มันมันลงใหม่ๆน่ะมันติงอยู่
ครับ แต่ว่าทอนี่เป็นเลขเจ็ดเล่นมาพอ
ครับ
โอ้ยกินหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะนี่เห็นว่าไม้ดำๆเนื้อคำหางบังไฟ ตัวอันทอพลาสติกนี่
ก็มันงัดขึ้นได้ มันงามงามนี่เฮ็ดโคกโลกดูงามเท่านั้นจนว่าเลขเจ็ดนี่นั่นจนว่าได้นั่งอยู่บน
เด้ อื ม
ผู้เห็นนำกันเพิ่นก็ช่วงว่าเป็นเจ็ด
อืม
เออไปสิบเจ็ดแล้วเนาะ
แล้วผมว่ามันมีอะมัน
เขาเขาว่างตาภาพมันนะ
แม่นแม่น
เหลือเหลียวหางกีดีอยู่นั่นก็ตีเป็นหนึ่งซะเพียงเท่าเลยว่าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดศูนย์ซะว่า
ซ้ำ
โอ้
มัน
ซ้ำ
หนึ่งเจ็ด
มันเสียหาย
ซ้ำเลขตกลงมาจากฟ้าพุ่นตัวนี้
หนึ่งเจ็ดศูนย์แล้ววะเด้
เออ ว่าเส้นแล้วเพิ่นว่า
ก็สิหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ไปซะแล้วเนาะ
เออหนึ่งเจ็ดผมตีน่ะ
โอ
เออแม่นเอาตาม้พอเนาะ
อืม
สิบเจ็ดตัวเดียวเห็นแขนรถ
ทีนี้แม่ มันก็เบิ่งง่ายๆ
ที่ที่อันเดียวกันนี่แหล้ว
อืม
เออก็ว่าเดาไปซื่อๆนี่ล่ะ
มันก็เบิ่งง่ายๆเนาะ
เออ
อืม
เอานะครับ ว่า
ก็ว่าสิพากันซื้ออยู่มื้ออื่น
บางทีมา มาเสียคออาจจะเป็นโชคก็ได้นะครับ
เออหาหามันมีโศก
แม่นแม่น
เพราะว่ามันตกบ้านเป็นเลขเจ็ดอะนะมันแปลกอยู่เด้
แม่น
อืม
ซ้ำเลขตกมาจากฟ้าตัวนี้
หางมันก็ไปอยู่คนละหางก็อยู่กับตัวอยู่คนละหมองไหม
เออ
อ่า
หางฟันมันจะ
ห่างกันบ่พ่อว่าได้คันตั้งขึ้นนั่นน่ะหางกับมันอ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 ันมันหักนี่ก็เลขเกตนั่นน่ะนั่นน่ะมันตั้งอยู่หลักๆนั่นคือเก่ามันน่ะ
ครับ มันซ้ำซ้ำเขาเขียนเอามันห่างกันบ่เพราะว่า
เออ สิบเจ็ดเนาะเอาก็ได้แนวทางมาแบ่งปันเนาะครับแบบนี้แหละอีพอแล้วว่าพอนอนหน้าว่าฟันเดี๋ยวงวดเนี่ย
เออเออ หาโศก บ่ฝันหยังจักเที่ยเด้
งวดเนี่ยว่าฟันเลย
อืม เอื้อนหาก็มิดซีดี
เด้ก็สิได้อันนี้แหละเนาะบังไฟเนี่ยเนาะ
บ่แม่นผู้
เออ
บ่แม่นผู้สิมาก็เมาคือกันบ่
นอนอยู่จั่งซี้แต่เป็นตาฝันดีเนาะ
เออบ่บ่เด้จังว่า เพิ่นก็สิเมาอยู่แล้วแต่งให้หมดแนวเพิ่นมัก
เด้อ
ก็คือเก่าบ่ฝัน
อืม
ฝันที่แรกนี่เห็นหมู่เด็กน้อย แตกแต่แซวลงน้ำทาง
อืม
เท่านั้นกับไอ้แฮมใส่เท่านั้นน่ะ มีเท่านั้นเท่าปานนี้
อืม
เฮ็ดอีกเดียว
อืม
ก็สิแจ้งว่าเพิ่นได้รับรู้แล้วมั้งเนาะ
สิแม่นบ่จ๊ะ
ครับแต่ว่าพอก็คิดว่าสิบเกตแล้วเนาะ
เออ
เอาสั่นนะเนาะพ่อเนาะ
เออเอาเอา
อ๋อนะครับสรุปว่าพออ้วนเนาะ
ครับผม
บังไฟตกมาใส่หางเพิ่นเลยนะครับ เป็นบังไฟล้าน หางมันตั้งตรงกิตั้งตรงเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง
เออ เออ
ที่พี่ทอเนี่ยเป็นเลขเกตเพิ่นว่าตอนลงเฮียแรงเงี้ยเนาะพ่อ
เออ เป็นเลขเจ็ดงามเลยล่ะ
งามเลยนะครับ
แต่ว่ามันสิแม่นบ่ซั่นล่ะเลข
ก็เลยเว้ากันว่าอาจจะเป็นสิบเกตก็ได้นะครับให้เว้าตามที่เว้าพอแล้วเว้าเนาะ
เฮาสิซื้อ อืม คือมันเสียหายก็ตีใส่ศูนย์ไปเลย
แม่น
อืมนะครับ
บั้งไฟนั่น
อืมสามตัวกันหนึ่งเจ็ดศูนย์
เออ
ให้ตัดกัน
ก็สลับไปแบบนั้นนะ
หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เลยเนาะ
แม่น
ผมน่ะมักสิบเจ็ด
เออเนี่ยเอาสิบเจ็ด
เขาเอา
เอ้า
พอนี่แหละ
ศูนย์ใส่
สิบเจ็ด
โอ๊ย อันเดียวกันแล้วบาดนี้
อืม
เอามาสิบเจ็ดแล้วเนาะ
เออ
เอาหาศูนย์ใส่กันหนึ่งเจ็ดศูนย์
เออ
ตัดออกกันหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เท่านั้นตัวเนาะ
เออ คือที่จับตั้งขึ้นมันก็สิเป็นเลขหก
แม่น แม่น
สั้นตัว
แม่น
แม่นว่าขัด
แม่นแม่น
คิดว่าเด้นี่
เอา
เท่านั้นก็ว่าสิบหกสิบเจ็ดอยู่เพราะปานนี้แล้วเท่านั้นก็ได้
อืมเด้คุณว่าเด้
เออ
โอ้ยเอาว่าแต่ตาสามหางเราไปหนึ่ง
เออหนึ่งนี่ มันมันมันก็มีหางนั่นเท่านั้นเนาะขี้ดีอยู่เท่านั้นก็ตีหนึ่งเนี่ย
อืมหนึ่ง อืม
อันหลักหมู่นั้นมันหลักไอ้ไอ้กันจอกไปเป็นแถวไป
หางดำๆนี่ ติดกับ
เออนั่นล่ะแตกเออเออแตกเออแตกไกลไฟอยู่นั่นน่ะ
คอนี่หนึ่งเจ็ดเลยเนาะพอที่แรกเนาะ
ซูมนี่ซูมบ่เป็น
มันหย่อลง
เอานะครับก็ตามนั่นแหละตามคุณพ่อว่าละสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดแล้วเนาะ
เออ
เอาขอให้โชคประมาณนํคุณพ่ออ้วนเด้อนะครับในวันนี้
หามาหามันถือ จังจังจังมาถามไม่
ครับผม
ครับครับ
เพิ่นว่าอาอาจารย์ดีๆมาใส่เอาพอนี้นั่นว่ามา
เอาโชคๆมันๆครับ
มีอาจารย์ดี มาขอเพิ่นหาเพิ่นให้.